ขอลายเซ็นหน่อยครับ
2บวกเท่ากับ6,300ชั้น17,000
คิดไม่ตกเรื่องประกันรถ เข้าเว็บกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้ กรุงศรีออโต้
โบรกเกอร์
บรรยากาศของการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์สร้างมิติใหม่ของการเรียนจบด้วยพวงมาลัยมะขามหวานร่วมแสดงความยินดี โดยในปีนี้โรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนชั้นม.3 รุ่นที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2568 โดยมุ่งเน้นการพัฒนาด้านภาษาการคำนวณทักษะชีวิตเตรียมความพร้อมสู่การเรียนรู้ในระดับสากล ซึ่งปีนี้โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนจากการใช้ดอกชัยพฤกษ์ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนมาทำพวงมาลัยเนื่องจากเกิดสภาวะโลกร้อนทำให้ต้นชัยพฤกษ์ไม่ออกดอกตามฤดูกาลโดยได้มีการปรับเปลี่ยนนำเอาฝักมะขามหวานที่ปลูกในโซนของโรงเรียนมาใช้แทนโดยนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มมูลค่ากับมะขามหวานแต่ยังเป็นการสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีชื่อเสียงในการปลูกมะขามหวานในงานนี้ดร.บัณฑิต ครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนและนางวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนได้ร่วมกันมอบพวงมาลัยมะขามหวานให้กับนักเรียนที่จบการศึกษาจำนวน 46 คนโดยสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะจากการลุ้นว่าจะได้มะขามหวานเป็นมะขามสุกมะขามหมูหรือว่ามะขามดิบกลับไปหลังจากนั้นนักเรียนที่จบการศึกษาได้เดินผ่านซุ้มแสดงความยินดีจากรุ่นน้องที่ตั้งแถวมอบดอกไม้และของขวัญก่อนที่จะเข้ารับประกาศนียบัตรจากผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมกับพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นการปิดท้ายนางวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าในทุกปีโรงเรียนจะใช้ดอกชัยพฤกษ์ในการทำพวงมาลัยแต่เนื่องจากในปีนี้เกิดภาวะโลกร้อนที่ทำให้ต้นชัยพฤกษ์ไม่ออกดอกจึงได้มีการใช้มะขามหวานจากสวนของโรงเรียนแทนซึ่งนักเรียนสามารถนำมะขามไปทานหรือปลูกขยายพันธุ์ได้ต่อไปกิจกรรมในปีนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นแต่ยังเป็นการสะท้อนความคิดสร้างสรรค์และความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อย่างดีเยี่ยม
คือทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะใช้ช่อชัยพฤกษ์ซึ่งถือว่าเป็น ดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะแต่ปีนี้เนื่องมาจากว่า อาจจะเกิดมาจากภาวะโลกร้อน
ครับ
นะก็เลยทำให้ดอกชัยพฤกษ์เนี่ยไม่ ได้ออกตามฤดูกาลนะคะ
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็เลยมานั่งคิดว่าในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คือมะขาม
อ
นะคะ
ื
และก็มะขามที่นี่เราก็ไม่ได้ซื้อหามาจากไหน
ม ครับ
ก็มีอยู่ในบริเวณสวนของโรงเรียนเองไร่ของโรงเรียนเอง
ครับ
แล้วก็มีคุณค่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
นะคะเป็นการแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็
อืม
เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
นะคะให้กับตัวเราเองได้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองซื้อมา
อืม
แล้วก็มีผลมีคุณค่าต่อจิตใจด้วย อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดในการที่เรานำเอามะขามนะคะมาเป็นพวงมาลัยแสดงความยินดีกับเด็กๆของเราก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้ก็
ครับ ครับ ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแล้วด้วยนะอันนี
อ๋อสื่อถึงความเป็นเพช้รบูรณ์
ต้องสุดยอดตรงนี้คือจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองแห่งมะขามหวานครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเรานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับการรับสมัครนักเรียนใหม่นะคะในปีการศึกษา 2568 นะคะปัจจุบันก็มีการเปิดรับสมัครแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ปกครองที่ให้ความสนใจกับโรงเรียนเนี่ยปีนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามีผู้ปกครองที่ให้ความสนใจกับโรงเรียนเนี่ยมากพอสมควรเลยนะคะ
อืม
จากที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเปิดรับสมัครอย่างไม่เป็นทางการอะเนาะก็ยังไม่ได้ประกาศก็ปรากฏว่าห้องพิเศษต่างๆเนี่ยก็เต็มไปพอสมควรแล้วอะนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนหลักสูตรปกติเนี่ยก็ยังมีผู้ปกครองเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาสมัครนะคะต้องขอขอบคุณ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษานะคะแล้วก็พัฒนาการของเด็กๆแล้วก็ทำให้มองเห็นถึงโรงเรียนที่ ตั้งใจอะนะคะที่จะพัฒนาการศึกษาของเด็กๆในชุมชนเราอะนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ให้ความสนใจในโรงเรียนนะคะแล้วก็ปัจจุบันยังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะ
ครับ อ๋อ